จ้ะทุกคนจ้านะคะ ดอกเขายังสวยงามมากๆเลยจ้ะมาช่วยสาวบุรีรัมย์เก็บเห็ดหน่อยจ้ะทุกคนจ้านะคะดิฉันก็เข้าป่าคนเดียวเช่นเคยนะคะ แล้วก็เก็บคนเดียวเช่นเคยจ้ะนะคะ อยากจะกรี๊ดก็ คงไม่ต้องกรี๊ดแล้วจ้ะนะคะ เพราะว่าทุกคนได้เห็นอยู่นะคะว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีเห็ดเยอะจริงๆจ้ะนะคะ เหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่จ้ะนะคะ หลังเลิกงานจ้ะก็เข้าป่าใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละค่ะทุกคนจ๋านะคะ อากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลางเดือนตุลาคมแล้วเนาะนะคะ แต่ก็ยังดอกเห็ดยังสวยอยู่จ้ะนะคะดิฉันก็เลย กะจะเข้ามาเอาสักแกงหนึ่งเช่นเคยจ้ะนะคะ นะคะก็เยอะมากไม่ต้องไปไหนไกลจ้ะนะคะป่าใกล้บ้านเนี่ยแหละจ้ะ ค่ะเขาไม่ค่อยยาวนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ป่าตรงนี้ค่ะไม่ค่อยยาวแต่ว่าดอกเขาใหญ่นะคะ สวยงามมากเลยจ้ะทุกคนจ๋าเอาเลยจ้ะทุกคนจ๋าไม่พูดเยอะจ้ะนะคะ เดี๋ยวมาเก็บด้วยกันดีกว่า ป่านอร์เวย์เป็นป่าที่สะอาดมากเลยจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ คนนอร์เวย์จะไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดจ้ะนะคะ ป่าก็เลยยังเป็นป่าแล้วก็ยังเป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็ยังเก็บเห็ดนะคะ หรือว่าอะไรอื่นๆนะคะที่เป็น อาหารป่าเนาะนะคะ เห็ดป่าผลไม้ป่าอะไรเงี้ยก็จะเก็บทานแบบไม่ต้องแบบ มีความรู้สึกว่าขยะแขยงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าป่านอร์เวย์เขาสะอาดจริงๆ ดูนี่จ้ะทุกคนจ๋านะคะ นี่มันดอกอะไรดอกไม้หรือดอกเห็ดนะ สุดยอดเลยจ้ะนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ดิฉันจะเก็บไปเกิน แกงหนึ่งหม้ออีกหรือเปล่าละเนี่ยนะคะ เก็บเพลินเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ เพราะว่า เห็ดเยอะจ้ะเต็มป่าไปหมดเลยเธอดูนี่จ้ะนะคะ และดูความสะอาดของป่านอร์เวย์จ้ะนะคะ ดูดอกเห็ดจ้ะทุกคนจ๋านะคะ การเก็บเห็ดเนี่ยดิฉันก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้ ดึงมาแล้วก็เก็บมาทีละต้นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะขึ้นซุ้มใหญ่เยอะขนาดไหนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน อยากจะแนะนำให้ทุกคนค่ะ เก็บทีละต้นดึงมาทีละต้นจ้ะนะคะ เพื่อ ป้องกันไม่ให้เราเก็บติดเห็ด ที่มันมีพิษมาด้วยนะคะ และถ้าเราเก็บมาแล้วเราไม่ทันได้สังเกตเนี่ยทานไปแล้วมันจะอันตรายจ้ะทุกคนจ๋านะคะ อันนี้ขอแนะนำเลยจริงๆนะคะสำหรับสาวๆนะคะ คนรักเก็บเห็ดจ้ะสังเกตดีๆก่อนเก็บจ้ะนะคะ เพราะว่าชีวิตเราสำคัญที่สุดนะคะ ส่วนตัวสาวบุรีรัมย์แล้วนะคะ สังเกตตั้งแต่ตอนเก็บนะคะ แล้วก็สังเกตตอนล้างด้วยจ้ะนะคะ ซึ่ง สาวบุรีรัมย์เนี่ยระวังมากจ้ะนะคะ เพราะว่าเห็ดถ้าเก็บผิดแล้วมันอันตรายถึงชีวิตจ้ะทุกคนจ้า ทุกคนเห็นเห็ดสีขาวๆที่อยู่ข้างๆเห็ดช่อนี้ไหมจ๊ะ อันนี้คือเห็ดพิษนะสีขาวนะจ๊ะนะคะ เราต้องระวังจ้ะเวลาที่เขาขึ้นเป็นซุ้มอย่างนี้ หรือเราเก็บเป็นซุ้มนะคะ เราต้องสังเกตดีๆนะคะดิฉัน เก็บแบบนี้ก็จริงจ้ะนะคะ พอเก็บเสร็จนะคะ อย่างนี้นะคะดิฉันก็จะขยายดูแบบนี้จ้ะนะคะว่า มีเห็ดสีขาวหรือเห็ดอย่างอื่นปนมาหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนมากแล้วนะคะดิฉันก็จะเก็บเป็นทีละต้นทีละอันแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้ละค่ะ เพราะว่าเหมือนที่บอกอาจารย์นะคะว่าดิฉันต้องระวังมากๆเลย เห็ดสีขาวเนี่ยอาจารย์นะคะ ถ้าติดไม่ทันได้สังเกตนะเธอจ๋านะคะกินไปแล้วอันตรายถึงชีวิต
เวลาที่ดิฉันเก็บเห็ดเนี่ยจ้ะทุกคนจ๋านะคะดิฉันเก็บทีละต้นนะคะ เพื่อเช็คให้แน่ใจนะคะ พอเก็บเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็จะเก็บกองเป็นกองเล็กๆจ้ะนะคะ และตอนที่ดิฉันตัดขาจ้ะนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าตะกร้าหรือเข้าถังนะดิฉันก็จะตัดขาแล้วก็เช็คทีละต้นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความมั่นใจจ้ะ
ดูจ้ะทุกคนจ้ะเต็มป่าไปหมดเลยจ้ะนะคะดิฉันคงจะเก็บไม่หวาดไม่ไหวเช่นเคยจ้ะนะคะ ก็คงต้องปล่อยให้เขา เสียไปนะคะ เพราะว่าความหนาวย่างกายเข้ามาแล้วจ้ะนะคะ ก็เก็บไปเยอะทานคนเดียวจ้ะก็ไม่รู้จะทานยังไงหมดเนาะนะคะ ก็ต้องทำใจจ้ะนะคะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์มีเวลาจะพาทุกคนมาเก็บก่อนที่หิมะจะลงอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนะคะ เห็ดก็ยังอยู่เต็มป่าเลยจ้ะดอกของเห็ดก็ยังสวยเหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่เลยจ้ะนะคะ แต่ว่าความหนาวย่างกรายเข้ามาแล้วจ้ะเท่าที่มองเห็นจากบนภูเขาในขณะนี้นะคะ ภูเขาเริ่มจะขาวจั๊วะแล้วจ้ะนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิข้างบนภูเขาอะจะหนาวกว่าข้างล่างไงคะ หิมะก็เริ่มที่จะลง บนภูเขาแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ ไหลลงมาสู่ข้างล่างนะคะ ก็เห็ดก็คงจะ